คุณล็อกเลยคุณอยากได้เลขไหน
ลมตีไปหมดแล้ว
คุณอยากได้เลขไหนคุณล็อกเลยเดี๋ยวบอก FC ให้หามา
4 5
45นะครับ
4 5 4 5นะครับ
รางวัลเลขท้าย2ตัว งวดวันที่1มิถุนายนพุทธศักราช2564เลขที่ออก4 5 4 5ฟังอีกครั้งนะคะ
4 5 4 5นะครับ เหมาหมด
เลขท้าย2ตัว45เหมาเอาดิใครมีเอา
6 9 4 5 6 9 4 5ไม่เป็นไรเราไม่กลัวอยู่แล้วครั้งที่ขาดทุน
6945เอาต้องเชื่อมัน ครับ
48,000 เราจะทำไอ้ลอตเตอรี่ไปนะครับจนขาดทุน
ฮะ
500,000 แล้วเลิก
ลอตเตอรี่ที่รักชื่อรายการใหม่
ลอตเตอรี่ที่รักนะครับเราจะทำรายการนี้จนกว่าขาดทุน 500,000 บาทแล้วเลิกทำไอ้เหี้ยแล้วกันเจ๊
พ่อมึง <laughs>
นั่นคือเลิก
เลิกกันเลย